ในเรื่องราวของโศกนาฏกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก อย่างทุ่งสังหารในกัมพูชา ชื่อของผู้นำอย่างพล พต มักจะเป็นที่จดจำในฐานะจอมเผด็จการผู้โหดเหี้ยม แต่ในเงามืดของเผด็จการนั้น ยังมีบุคคลอีกคนหนึ่ง ที่ซับซ้อนและน่าฉงนยิ่งกว่า เขาคือนักปัญญาชน คือนักเศรษฐศาสตร์ดีกรีด็อกเตอร์จากปารีส และคือประมุขแห่งรัฐ ผู้เป็นเหมือนโฉมหน้าของระบอบเขมรแดง ชายผู้นี้มีชื่อว่า เขียว สัมพัน วันนี้เราจะมาติดตามเรื่องราวชีวิตของเขา จากนักศึกษาหัวกะทิ ผู้เขียนวิทยานิพนธ์เปลี่ยนแปลงโลก สู่การเป็นหนึ่งในผู้นำสูงสุดของระบอบ ที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ประชาชนของตัวเองเกือบสองล้านคน และท้ายที่สุด คือการเป็นจำเลยคนสำคัญในศาลอาชญากรสงคราม นี่คือเรื่องราวที่เต็มไปด้วยคำถามถึงเส้นแบ่งบางๆระหว่างอุดมการณ์ อำนาจ และความรับผิดชอบ เส้นทางของเขียว สัมพัน เริ่มต้นขึ้นที่กรุงปารีสในยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ที่ซึ่งหนุ่มสาวชาวกัมพูชาผู้ได้รับทุนการศึกษา ไปรวมตัวกัน พวกเขาเต็มไปด้วยไฟฝัน และความคิดแบบสังคมนิยมที่กำลังเฟื่องฟูในยุโรป เขียว สัมพันโดดเด่นที่สุดในฐานะนักเศรษฐศาสตร์ วิทยานิพนธ์ปริญญาเอกของเขาที่ชื่อว่าเศรษฐกิจของกัมพูชาและการพัฒนาอุตสาหกรรม ไม่ใช่เอกสารทางวิชาการธรรมดา แต่มันได้กลายเป็นพิมพ์เขียวทางความคิดให้กับระบอบเขมรแดงในเวลาต่อมา หัวใจของวิทยานิพนธ์ฉบับนั้นคือแนวคิดการพึ่งพาตนเองอย่างถึงที่สุด เขามองว่ากัมพูชาถูกครอบงำและขูดรีดจากนายทุนในเมืองและชาวตะวันตก ทางรอดเดียวคือการตัดขาดจากโลกภายนอก แล้วหันกลับมาพัฒนาภาคเกษตรกรรมในชนบทให้แข็งแกร่ง โดยมีชาวนาเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง เป็นแนวคิดที่ฟังดูสวยงามและเปี่ยมด้วยอุดมการณ์ แต่เมื่อมันถูกนำไปใช้จริง โดยปราศจากความเข้าใจในมนุษย์ มันก็ได้กลายร่างเป็นนโยบายที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่อกลับมายังกัมพูชา เขียว สัมพันได้เข้าสู่เส้นทางการเมือง เขาเป็นนักการเมืองฝ่ายซ้ายที่โดดเด่น เป็นรัฐมนตรี และเป็นนักหนังสือพิมพ์ที่วิจารณ์รัฐบาลของเจ้านโรดมสีหนุ อย่างเผ็ดร้อน จนในที่สุดก็ถูกปราบปราม และต้องหนีเข้าป่าไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชา หรือเขมรแดง ในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด และเมื่อเขมรแดงบุกยึดกรุงพนมเปญได้สำเร็จในเดือนเมษายนปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เขียว สัมพันธ์ก็ได้กลับเข้ามาในฐานะผู้ชนะ และได้รับตำแหน่งสูงสุดในเชิงสัญลักษณ์ นั่นคือ ประมุขแห่งรัฐแห่งกัมพูชาประชาธิปไตย เขากลายเป็นใบหน้าที่ดูสุภาพและมีการศึกษาของระบอบ ที่กำลังจะเปลี่ยนประเทศให้กลายเป็นทุ่งสังหาร บทบาทของเขาในช่วงเวลานี้คือปริศนาที่ใหญ่ที่สุด เขียว สัมพันธ์ยืนยันมาตลอดว่า เขาเป็นเพียงหุ่นเชิด เป็นประมุขแห่งรัฐแต่ในนาม ไม่มีอำนาจสั่งการใดๆทั้งสิ้น และไม่เคยรับรู้ถึงการสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ เขาอ้างว่าตัวเองก็เหมือนถูกจองจำอยู่ในพนมเปญ ทำงานเอกสารและต้อนรับแขกต่างชาติไปวันๆ แต่หลักฐานที่ปรากฏในศาลอาชญากรสงคราม กลับเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไป อัยการได้เปิดเผยบันทึกการประชุมของคณะกรรมาธิการกลางพรรคที่มีชื่อของเขียว สัมพันธ์เข้าร่วมอยู่ด้วย การประชุมเหล่านั้นคือที่ที่มีการตัดสินใจนโยบายสำคัญสำคัญ เช่น การอพยพคนทั้งเมืองพนมเปญ การบังคับใช้แรงงาน และการกวาดล้างศัตรูของอังกา แม้เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนสั่งฆ่าโดยตรง แต่ศาลมองว่าเขามีส่วนร่วมในการวางแผน ยุยง และให้การสนับสนุนนโยบายที่นำไปสู่การก่ออาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติเหล่านั้น
หลังจากระบอบเขมรแดงล่มสลายในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า จากการบุกของเวียดนาม บทบาทของเขียว สัมพันธ์ก็ยังไม่จบ เขากลายเป็นนักการทูตของเขมรแดงผลัดถิ่น เดินทางไปปรากฏตัวที่องค์การสหประชาชาติ ณ นครนิวยอร์ก เพื่อรักษาที่นั่งของกัมพูชาในเวทีโลก และต่อสู้ทางการเมืองกับรัฐบาลใหม่ที่เวียดนามหนุนหลัง มันเป็นภาพที่น่าเหลือเชื่อ ที่ชายผู้เป็นผู้นำของระบอบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ยังคงได้รับการยอมรับในเวทีการทูตระดับสูงสุดต่อไปอีก นับสิบปี จุดหยุดเส้นทางของเขามาถึงในปี สองพันเจ็ด เมื่อเขาถูกจับกุมเพื่อเข้าสู่กระบวนการไต่สวนของศาลพิเศษแห่งกัมพูชา หรือ ECCC การพิจารณาคดีที่ยาวนานกว่า สิบ ปี ได้ค่อยๆเปิดบาดแผลในอดีตของชาวกัมพูชาให้โลกได้รับรู้อีกครั้ง ตลอดการพิจารณาคดี เขียว สัมพันธ์ยังคงยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเอง เขากล่าวในศาลด้วยน้ำเสียงที่สงบว่า ผมรู้ว่าอาชญากรรมเหล่านี้มันเกิดขึ้น ผมขอแสดงความเห็นใจอย่างสุดซึ้งต่อเหยื่อ แต่ผมไม่ได้ก่อมันขึ้นมา เขายอมรับในความรับผิดชอบทางศีลธรรม แต่ปฏิเสธความรับผิดชอบทางกฎหมายทุกข้อกล่าวหา แต่ในท้ายที่สุด ศาลก็ได้มีคำพิพากษาครั้งประวัติศาสตร์ ในปี สองพันสิบสี่ เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาอาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ในปี สองพันสิบแปด ศาลได้ตัดสินว่าเขามีความผิดในข้อหาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ต่อชนกลุ่มน้อยชาวเวียดนามและชาวจามมุสลิม เขียว สัมพันธ์และนวน เจีย คือผู้นำเขมรแดงเพียงสองคนเท่านั้นที่ถูกตัดสินในข้อหาที่ร้ายแรงที่สุดนี้ และคำตัดสินยืนโทษจำคุกตลอดชีวิตของเขาในชั้นอุทธรณ์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ก็ได้ปิดฉากการทำงานของศาลที่ยาวนานถึง สิบหก ปี ลงอย่างสมบูรณ์ เรื่องราวของเขียว สัมพันธ์ จึงทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราขบคิดว่า นักปัญญาชนผู้มีอุดมการณ์อันสวยหรู สามารถกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบอบที่โหดร้ายที่สุดได้อย่างไร ความรู้และทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์ของเขา กลายเป็นเครื่องมือสังหารคนนับล้านไปได้อย่างไร และที่สำคัญที่สุดคือ ความไม่รู้ หรือการแกล้งทำเป็นไม่รู้ สามารถใช้เป็นข้ออ้างเพื่อปฏิเสธความรับผิดชอบต่อโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาได้หรือไม่ บางทีคำตอบของคำถามเหล่านี้ อาจจะน่ากลัวกว่าเรื่องราวของเผด็จการที่บ้าอำนาจเสียอีก